คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีและสตรีมีครรภ์ควรขี่จักรยานในการรับชม สวัสดีพี่น้องประชาชนนะฮะ สวัสดีครับ ฮะ <laughs> กินข้าวยังเนี่ย ป๋าดุลครับ ปักกี้สายจวดครับเนี่ย เอามาดูฝีมือ ฝีไม้ลายมือการลอกนาของ เสี่ยต้นดั้มซิ่งนะครับ แหมลอกบางๆครับนี่ แจ๋วแจ๋ว <laughs> คืออยู่คืออยู่ แหมลอกบางๆครับนี่ เกาเอาแต่หญ้าเลยก็ว่าได้ครับนี่ โอ้ ขูดเอาแต่หญ้าไปขายเลยเด้อนี่เสี่ยต้นนี่ไหม ลอกบางๆครับ สงสัย รถใหม่เข้ามือแล้วครับนี่ เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวดูมุมนี้ว่าลอกลึกแค่ไหน ลอกบางจัดครับบางมาก โอ้ลมแรงนะครับต้องขออภัยนะฮะ โอ้ย ลอกไม่พอคืบหนึ่งไหม ขูดเอาแต่หญ้าออกซื้อๆตัวนี้ ลมแรงหน่อยต้องขออภัยนะครับ อยู่กับ New เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ด นะพี่น้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ Lc ขีดสิบเอ็ด ตอนนี้กำลัง จัดแจงครับว่าให้เอาตรงไหนไปตรงไหนอู้ อุ้ยอุ้ย ไม่ดูอย่างนี้นี่บึกบึนมากเลยครับ รู้สึกว่าทรงจะใหญ่ๆกว่า ร้อยสี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ทรงเขาจะออกใหญ่ๆนิดนึงครับออกเก๋งก็จะกว้าง อาจจะกว้างเพิ่มขึ้นนะครับ บั้นท้าย นะพี่น้องนะ ลอกนาโอ้ถือว่าเฉียบครับเฉียบเฉียบ โอ้งานนี้จะลอกลึกกว่าฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นลอกบางนะครับ เดี๋ยวมาดูเอ่อ เดี๋ยวดูเสี่ยต้นลอกนาให้ดูนะฮะ รูปร่างทรงดีครับ ทรงดีนะพี่น้องนะ ดังวือวือปั่นสองร้อยป่ะ เสียงพัดลมครับ ฟูฟูเลย ใหม่ทุกจุดครับ ใหม่ถอดด้าม ถอยเงินสดมาเลยครับสามล้านสองนะพี่น้อง ฮะ ได้แล้วเขามือไป เขามือไป โอ้ จำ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  อ่ะเดี๋ยว ต้องเฮ็ดถาด ถาดใส่รองเท้า อ่ะเดี๋ยวมาดู เสี่ยต้นทำงานกันครับ โอ้คันนี้ก็จะเป็นรถของ เสี่ยต้นเองครับเจ้าของรถแมคโคร รถบริษัทเข้าคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ เจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบ Lc รุ่นสิบเอ็ดกันครับ วันก่อนก็ลอกนาครับดินดำวันนี้หน้าดินสวยๆเลยครับ โอ้โหนิ่มจัดครับนิ่มจัด เสี่ยต้นบอกเริ่มเข้ามือแล้วครับ โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม ซืดซืดเลยครับ แหม พูดถึงโกเบนี่เขาจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขานะครับก็คือ รถขุดจะมีไฟท้ายครับตัวนี้นะครับโกเบ น่าจะมีเป็นเจ้าเดียวนะครับสำหรับรถขุดที่ มีไฟท้ายนะครับ เจ้าอื่นมีไหม เจ้าอื่น ไม่น่ามีครับ เขาก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมของเขามาครับเนี่ย แม้ว่าจะเป็นตั้งแต่ Mark ทู Mark ทรี Mark ไฟว์ Mark ซิก มา Mark แปด รุ่นแปดรุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ดมานะครับเขาก็จะมีไฟท้ายของเขานะครับ ก็จะมีไฟท้ายนะครับไมโครรุ่นนี้ รถขุด ก็จะมีไฟท้ายไฟสวิงนะครับ แหม ทางเน้นแบบนิ่มๆครับ ปกติเจ้านี้เขาก็จะจ้างคนขับนะครับตอนใช้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับรุ่นสาม Mark ที นะครับ จ้างคนขับครับ ออกคันใหม่มาเจ้าของขับเองเลยครับเสียต้นแม่ รถดำตัวเองก็มีสองคันครับ แล้วก็รถร่วมอีก นะครับน่าจะสี่ห้าคันได้ครับ ทีมงานนี้เขาจะเน้นไปที่รถดำอู่สงวนศักดิ์นะครับ เจ้านี้เขาจะชอบ ไปทางอู่สงวนศักดิ์ครับ เจ้าของเองก็มี รถดำอู่สงวนศักดิ์อยู่สองคันครับ มีล็อกกี้คันเขียวเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ ฮีโน่เมกาสีฟ้า สุดที่รักเลยน่าจะเป็นป๋าไทยรับหน้าที่หรือเปล่านะครับแต่ไม่ใช่คันนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีแต่รถดำมาจากอู่สงวนศักดิ์ครับ เทเลอร์ก็ไปเอามาจากอู่สงวนศักดิ์ครับเสียต้น เถ้าแก่ใหญ่ใจถึงครับ จัดใหม่ถอดด้ามเลยนะครับ ซื้อเงินสดนะครับเทเลอร์ แมคโครก็จัดเงินสดมาครับนี่ ใหม่ๆสดๆร้อนๆจากเตานะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีครับไม่ต้องกังวลกับค่างวดเนาะยิ่งขับเองอย่างนี้ก็ใช้กันยาวๆครับ เทเลอร์ก็จัดเงินสดครับ หกล้อนี่ไม่แน่ใจนะครับหกล้อนี่ไม่น่าพลาดนะครับเจ๊ต้นเนี่ย คราวนี้เขาคือตัดให้จบปัญหาไปเลยครับ หกล้อนี่เห็นว่าไปโอนไปอะไรนะครับช่วงเกี่ยวข้าวเมื่อปีก่อนนู่น ก็น่าจะจัดเงินสดมาหรือเปล่า ไม่แน่นะครับเจ้านี้ นี่ครับแหม ขับได้สองสามวันครับเชต้นนี่ เริ่มจะเข้ามือแล้วครับนี่เริ่มจะจวดแล้วดูครับ หน้าดินสวยๆงี้ก็ งานก็งอกไปเรื่อยครับ มีร้อยเที่ยวอาจจะจบอยู่ที่สี่ร้อยเที่ยวครับไม่แน่ครับหน้าดินสวยๆแบบนี้ ใส่ดินเยอะๆแบบนี้เอา เอาใส่อีกหน่อยนึงเอา แจม ไปได้โอ้ใส่ดินได้สวยครับ ใส่ดินเยอะก็นะครับหน้าดินสวยๆนี้ใส่ดินเยอะก็ งานก็ไม่แน่นอนครับ งานไม่แน่นอนครับ แบบนี้โบกกลางทางอาจจะ ลงให้ยายหน่อยสักสองร้อยเที่ยว <laughs> หน้าดินสวยๆนี้ใครก็อยากได้ครับ อ่ะ จัดงานลอกนาครับเสี่ยต้น ยังไม่ได้ขุดสระสักลูกเลยนะครับ สำหรับ เจ้ารุ่นสิบเอ็ดของเรานะครับ เป็นการจัดส่งรถแรกของเมืองไทยนะครับนี่คันนี้ นิ่มจัดนิ่มจัดเสี่ยต้นบอกลูกนี้ซื้อตั้งนานครับ <laughs> แต่ก็ถือว่า อดใจรอมาไม่ผิดหวังนะครับเสี่ยต้นนี่หลังจาก ที่ใช้มาร์คทีมานานนะครับ แล้วก็รอโกเบเปิดรุ่นสิบเอ็ดมาก็ จองเลยครับ จัดเงินสดเลยพี่น้อง รถดำก็กำลังไล่ตูดกันมาครับแหม โอ้น่าจะลอกเยอะอยู่นะตรงนี้เพราะว่ายังสูงอยู่ มาแล้วครับรถดำ คันนี้ก็ยังไม่ใช่ของ เสี่ยต้นนะครับ ยังเป็นรถร่วมอยู่ครับรถร่วมสอง ตามกันมาสองคันคันนั้นก็จะเป็น ต่อมาจากชุมพลหนึ่งคันครับ ลมแรงหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยครับ ตื่นเช้ามาก็คงจะเช็ดเช้าเช็ดเย็นนะครับแมคโคร <laughs> เจ้านี้สาย ลักรถครับ นี่ครับเริ่มเร็วแล้ว วันก่อนไปถ่ายก็ ยังไม่เร็วเท่าไหร่ครับ เพราะว่าทุกคนต้องมีการเริ่มต้นจากการเรียนรู้นะครับ ใหม่ๆยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับ แต่ฝีมือก็ถือว่าเอาการครับเจ้านี้ขุดสระลอกนาถือว่า ผ่านนะครับ นี่ครับนิ่มๆครับ โอ้มีแต่หญ้าเลย อีกเมื่อกี้นึงลูกพี่เอาแต่ดินนะ เอาแต่ดินทับๆไปหน่อยครับ โอ้ดูหญ้าเต็มรถเลย <laughs> เอาหญ้าเอาครับส่วนมากมีแต่หญ้าเต็มรถเลย ทับดินไปหน่อยทับหญ้าไปหน่อยโอ้อีกน้อยนึงอีกน้อยนึง หญ้าเยอะไปหน่อยครับ อ่ะ ไปครับสวยงามครับ นี่ อู้ใส่เยอะเลยครับนี่ แจ่มเลยไม่เอาเปรียบลูกค้าครับ ตักข้างขนาฟางไม่ได้เผาครับ ก็จะมีปะปนไปบ้างเนาะธรรมดาครับ ตักดินก็ต้องมีหญ้าเอาต่อไปล็อกกี้ครับ แม่รถเสี่ยต้นนี่น่าจะป่าไทยน่าจะ หากับคงกับข้าวอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอ้ ใต้ดินทรายแบบนี้ก็ดึงง่ายๆครับนิ่มๆ พูดถึงการใช้งานนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแถวบ้านเราก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ งานสระงานลอกนาก็ถือว่า พอดิบพอดีครับเนาะ การขนย้ายก็ค่อนข้างจะง่ายครับ ใช้สิบล้อก็น้ำหนัก มาตรฐานครับไม่เกินไม่ขาดไม่เกินนะพี่น้อง ก็จะจอดไกลนิดนึงครับแม่ สุดแขนเลยทีเดียวครับแถมแถมแถม แถมดักหน่อยนึงครับ จวดไป โอ้ปลาดุนลุย ลุยป่ามาเลยครับ โอ้ยลมแรงมากเลยครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ อยู่เขตพื้นที่สูงครับแถวนี้นู้นมองไปเห็นเขาพนมรุ้งไหมพี่น้อง เคยมาเที่ยวไหม ปราสาทหินพนมรุ้ง ถามไปงั้นเลยครับ ผมคนพื้นที่ยังไม่เคยได้ขึ้นไปเลย <laughs> รู้กี่สิบปีแล้วไม่รู้ไม่เคยไปครับอยู่บ้านตัวเองแท้ๆนะครับคุณติดเขาพนมรุ้งครับ ถ้าใกล้เขาพนมรุ้งไปก่อนนี้ก็จะเป็นดินดำๆนะครับ อันนี้เป็นดินทรายทั่วไปครับ แม่พามาดู การทำงานของรถใหม่ครับดูกันเพลินๆครับผม นี่ครับ เสมอรึมครับทั้งวัน รถใหม่ใช้กันแบบสบายใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผมก็ขอจบกับ คู่นี้แล้วกันป๋าดุลกับเสี่ยต้นดั้มซิ่งนะครับ นี่ นี่ครับ รถใหม่ป้ายแดงนะพี่น้อง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวรอกันติดตามในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ